ลูกบาสหรือลูกรักบี้กันแน่เนี่ย
ไหน
ลูกบาส
บาสเหรอ
บาส
เอาทำไม
เนี่ยมันบุบ
เขาทำแล้วทำไมเขาบอกลูกรักบี้
เฉยๆ
ลูกรักบี้
ลูกบาส
<laughs> ลูกบาสที่ไหนล่ะลูกบาสอะไรจะเล็กแค่นี้เอาสูบดูสูบ
อ่ะไม่เชื่อดู
เอาสูบสิไม่เชื่อหรอก ใครให้มา
ใครพี่ป่าน
พี่ปาย ขอบคุณพี่ปายด้วย ขอบคุณยัง
ขอบคุณแล้วเลย
ขอบคุณแล้ว <laughs> เออ
ของกิ๊ก อือหือ
แค่นั้นก็เข้าแล้ว
แค่นี้ก็เข้าแล้ว
เออเข้าแล้ว แค่นั้นพอ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้มันล้มอ่ะ
อือหือ
โอ้
โอ้โหมันแรงกันนะเนี่ย เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ยเต็มแล้ว
ยัง
เฮ้ย ใกล้แล้ว
เออทำไมตรงนี้มันไม่ขึ้นนะพ่ออ๋อมันกำลังจะขึ้น
ไหนมันยังยังไม่เต็มไง
ไม่ลูกบาส นี่ลูกบาส
<laughs> เขาโกหกเราอะดิ ใช่ไหม
ไหนอะลูกรักบุง
<laughs> คนให้เขาทำไมเขาหลอกเราอะ
เขาไม่รู้หรือเปล่าว่าลูกทรงตอนแรกมันเหมือนลักบี้
ใช่ <laughs> ใช่เพราะมันพับมาใช่ไหม มันพับมาแล้วเขาก็บอกเราว่าลูกรักบี้
ที่ไหนได้ลูกบอลเอ้ยลูกบาส
เออ
เนี่ยตอนแรกตอนตอนตอนแรกหนูดูตรงนี้ตอนแรกเป็นลูกรักบี้ไงตอนแรกหนูมาดูตรงนี้เอ๊ะทำไมมันเหมือนลูกบาสจัง
เหรอ
ใช่หนูก็เลยบอก
เอายังกดดูสิ
มันจะเต็มแล้ว
ยัง อีกเยอะ
เชื่อไหม
เชื่อครับ เอาท่าอะไรอีกอะ
ได้ยังเนี่ย
เช็คดู ยังมีตึงลูกบาศก์ต้องตึงเลยนะ ใช่ต้องตึงเลย
เราจะชูใส่อะไรอ่ะ
หึ
อ๋อรู้ละชูใส่อะไร
ชุดใส่อะไร
ใส่ต้นไม้พ่อ
เดี๋ยวจะโดน เอาเช็คดู
ได้ยัง เฮ้ยได้อยู่ จ้ะ
เอาแค่นั้นเหรอ ลูกบาสต้องตึงเลยนะ
เอามาจับเอาเองดู
<laughs>
จับเอา
อ่าพอก็ได้เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ให้พ่อจับ
เอาไหน
จับ
เออตึงแล้วโอเคพอจบ เก่งมาก
ตึงแล้ว
เออ โอเค เรียบร้อย ทิ้งดิ